อ่ะก็สวัสดีนะครับนะผมแอดมินบิวนะครับนะเป็นแอดมินนะครับของบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับนะเป็นบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับย่านสมุทรสาครนะครับ วันนี้นะครับก็มาทำการรีวิวนะครับผมเป็นรถ ยอดฮิตนะครับในไทยก็คือ Toyota Vios นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับกับโฉมแรกนะครับก็เกิดในปี สองพันสาม นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับมีทั้งหมด สี่ โฉม สี่ Generation ด้วยกันนะฮะ และโฉมสุดท้ายครับเริ่มต้นปี สองพันสิบเจ็ด ครับจนถึงปัจจุบันนี้เองนะฮะก็คือคันที่มารีวิวนี่เองนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ สีบรอนซ์เดิมจากโรงงานนะครับนะ ไฟหน้านะครับเป็นโคมใสๆแบบนี้เลยนะฮะ กระจังหน้าครับดีไซน์ใหม่นะครับสวยๆครับ มีไฟตัดหมอกนะฮะ ล้อนะครับเป็นล้ออลลอยนะครับลักษณะลายกงจักรนะครับนะ มากับยางมิชลินนะครับกับขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ ขอบ สิบห้า ครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ มือจับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ไฟท้ายนะครับก็ยังคงรูปทรงเดิมนะครับแต่มีการดีไซน์ใหม่เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ดูทันสมัยมากขึ้นครับ โชว์ตัว E ชัดเจนนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับมี Car Park Sensor นะครับสองจุดด้วยกัน อ่ะเรามาดูภายในกันนะครับ บานประตูนะครับก็สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะครับนะ ชุดควบคุมประตูนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ที่ปรับกระจกข้างไฟฟ้าครับและมีระบบกันไถลฮะ ซอกในนะครับก็จะเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับนะครับ ห้องโดยสารภายในนะครับจะคุมโทนสีครีมนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ บริเวณคอนโซลหน้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีการดีไซน์เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับเงาดำเงานะฮะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับคู่หน้านั่นเองครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับดีไซน์เหมือนรุ่นก่อนหน้านะครับนะหรือว่าคล้ายๆตัวยาริสนั่นเองนะฮะ แบบเดียวกันนะครับยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับกับไมล์วิ่งกันไม่มากครับหน้าป้ายหมื่นกว่าๆครับ ชุดเครื่องเล่นนะครับ วิทยุเครื่องเสียงนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครับ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ มากับเกียร์ออโต้นะครับ ด้านเพดานนะครับก็จะมีที่บังแดดนะครับ สีครีมนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะฮะ และไฟเพดานด้านหน้าครับ ห้องโดยสารก็จะคงโทนสีครีมนะครับนะ ทั้งหมดเลย ก็ดูสบายตาดีครับนะ เบาะด้านหลังนะครับ ก็สภาพสวยๆนะครับ สะอาดแบบนี้เลยครับ อ่ะ เรามาดูพื้นที่ฝากระโปรงหลังกันบ้างครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ เก็บของค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานครับ ฝาท้ายนะครับนะ ก็เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีการแกะขยับนะครับ ฝาไม่มีการบิดผิดรูปนะครับ เดิมๆโรงงานเลยครับ สเปคสวยเลยนะครับนะ แบบนี้เลยครับ มียางอะไหล่ครบนะครับ อ่ะ เรามาดูฝากระโปรงห้องเครื่องกันบ้างนะครับนะ รถคันนี้นะครับ มากับเครื่องยนต์นะครับ เบนซินสี่สูบนะครับ พิกัด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ ให้กำลังบิดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับ ภายในนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ สวยๆครับ น็อตไม่มีการแกะขยับนะครับ จุดมาร์คเม็ดอาร์คนะครับ แม้แต่กระทั่งรอยเมจิกนะครับ แต้มสีก็ยังคงสภาพอยู่นะครับ ฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีการแกะถอดน็อตใดๆนะครับ เดิมๆนะครับ สภาพสวยเลยทีเดียวครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับสภาพรถคันนี้นะครับ สวยเลยนะครับนะ ก็ราคารถคันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ตกงวดละ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท เท่านั้นเองครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ปีใหม่ๆ หายากนะครับนะ เป็นรถที่น่าสนใจน่าใช้เลยทีเดียวครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาดูมาชมกันนะครับนะ หรือว่าโทรสอบถามเบื้องต้นกันนะครับ กับเบอร์โทรที่ขึ้นได้เลยฮะก็ขอฝากบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ ไว้ด้วยนะครับ บริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสอง ย่านสมุทรสาครครับ ก็ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ